วันนี้มาติดตามข่าวเช้าในช่วงที่สองกันต่อนะคะ มาติดตามความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่า ซึ่งช่วงนี้ก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน ชี้แจงข้อสงสัยในประเด็นโทรศัพท์ของสองนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตบนเกาะเต่าด้วย ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนก็เตรียมสรุปสำนวน ส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ค่ะพันตำรวจเอกประชุมเรืองทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า ในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เกาะเต่า จะทำหนังสือขอรับรายงานผลการตรวจ ดี เอ็น เอ นายวินและนายซอชาวพม่า ผู้ต้องหาก่อเหตุมาใช้ประกอบสำนวนสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองคน ก่อนส่งให้อัยการพิจารณาในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยนอกจากนี้พันตำรวจเอกประชุมยังชี้แจงกรณีข้อสงสัยในเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ระบุว่าโทรศัพท์มือถือที่เจ้าหน้าที่อ้างว่ายึดได้จากผู้ต้องหานั้นเป็นเครื่องเดียวกับที่เพื่อนของผู้ตายนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ในวันสอบปากคำหลังเกิดเหตุ โดยนำบันทึกประจำวันและเอกสารบันทึกทรัพย์สินของผู้ตาย ซึ่งทรัพย์สินดังกล่าวเป็นของนักท่องเที่ยวหญิงนะคะที่มีโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า สีขาว หนึ่ง เครื่อง ไอแพด หนึ่ง เครื่องและกล้องถ่ายรูป หนึ่ง ตัว เจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบให้กับญาติของผู้ตายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน โดยมีเจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษเป็นพยาน พร้อมลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรย่อยเกาะเต่า ส่วนโทรศัพท์ที่ทางตำรวจยึดได้มาจากผู้ต้องหาที่นำไปทิ้งนั้นเป็นโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน สี่ สีดำหนึ่งเครื่อง ที่ผู้ต้องหาได้ล้วงไปจากกระเป๋ากางเกงของนักท่องเที่ยวชายที่เสียชีวิตค่ะ